5 ข้อต้องรู้ก่อนลงทะเบียนรับเงิน 10,000 บาทจากดิจิทัลวอลเล็ตทั้งในมุมของร้านค้าและในมุมของผู้ได้รับสิทธิ์ไม่ดูพลาดมากบอกเลย ว่าแต่มีอะไรบ้าง อยากรู้ดูนี่ครับ ในที่สุดครับเงิน 10,000 บาทจากดิจิทัลวอลเล็ตนะครับก็ได้ข้อสรุปชนิด Final Final นะฮะหลัง 3 ขุนคลังเปิดทำเนียบแถลงรายละเอียดแบบชัดเจน สรุปเป็นประเด็นสำคัญได้ 5 ข้อตามนี้เลยฮะ 1. ใครบ้างจะได้เงินหมื่นสำหรับคุณสมบัติของคนได้เงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับต้องเป็นคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไป รายได้เฉลี่ยต่อปีไม่เกิน 840,000 บาทนะครับแล้วก็มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท แต่ที่อยากเน้นในรอบนี้นะครับก็คือต้องเป็นผู้ที่ไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุก และเป็นคนที่ไม่เคยฝ่าฝืนมาตรการต่างๆของรัฐครับเช่นคนที่เคยทำผิดตอนโครงการคนละครึ่งหรือทำผิดตอนโครงการเที่ยวด้วยกันอันนี้อดจ้า ข้อ 2 ครับได้เงินหมื่นแล้วเอาไปใช้ที่ไหนได้บ้างสำหรับเงิน 10,000 บาทจากดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาลเขาอยากให้เม็ดเงินเนี่ยกระจายไปทุกชุมชนก็เลยกำหนดครับให้ใช้จ่ายที่ร้านค้าขนาดเล็กร้านสะดวกซื้อในอำเภอตามทะเบียนบ้านโดยต้องไปซื้อแบบเจอหน้าที่ร้านเท่านั้นนะครับซื้อออนไลน์ไม่ได้นะครับ 3 ครับร้านค้าที่รับเงินเราไปแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างสำหรับร้านที่รับเงินดิจิทัลจากลูกค้าสามารถนำเงินนี้ไปซื้อของมาขายต่อจากบรรดาห้างสรรพสินค้าหรือว่าซูเปอร์สโตร์ก็ได้นะครับโดยไม่มีข้อจำกัดว่าต้องเอาไปใช้จ่ายในอำเภอเท่านั้นเรียกว่าใช้ได้แทบเหมือนเงินสดแทบทุกอย่างครับแต่ถ้าเกิดจะเอาไปขึ้นเป็นเงินสดหรือที่เรียกกันว่า cash out ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีแวตภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 ได้หมดนะครับ ข้อ 4 ครับเงินหมื่นดิจิทัลซื้ออะไรได้บ้างเอาจริงๆต้องบอกว่าซื้อได้แทบทุกอย่างยกเว้นสินค้าในรายการ Negative List 18 รายการตามนี้แต่ว่าตัวรายการเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์นะครับข้อ 5 ครับสำหรับวิธีการใช้เงินอันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เพราะว่าหลายคนยังเข้าใจว่าใช้จ่ายผ่านแอปทางรัฐขออธิบายแบบนี้ครับว่าสำหรับแอปทางรัฐนั้นใช้สำหรับลงทะเบียนและยืนยันตัวตนเท่านั้นแต่เวลาเราจะใช้เงินหมื่นดิจิทัลเนี่ยต้องใช้ผ่านแอปของหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการซึ่งในที่นี้ก็น่าจะเป็นแอปของธนาคารที่เราใช้กันอยู่นะครับก็จะเหมือนเวลาเราไปจ่ายเงินแล้วก็สแกน QR code จ่ายเงินปกติได้เลยจ้า แล้วตอนนี้นะครับรัฐบาลเขาได้จัดทำเว็บไซต์รวมทั้งสายด่วนไว้ตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินหมื่นผ่านดิจิทัลวอลเล็ตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนกันได้สำหรับกลุ่มผู้ใช้สมาร์ทโฟนตั้งแต่ 1 สิงหาคมนี้ผ่านทางแอปทางรัฐส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็จะเริ่มลงทะเบียนกันได้ 16 กันยาเป็นต้นไปส่วนบรรดาร้านค้าต่างๆรอลงทะเบียนกันตั้งแต่ 1 ตุลาเป็นต้นไปนะครับสำหรับใครที่ลองลงทะเบียนแล้วได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ